สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้รับเงินนะครับผมนั่นคือเป็นการหาเงินจากการดูวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับในส่วนของวิธีการนี้นะครับเราจะไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้จริง ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ช่องของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับก็มีวิธีการหาเงินจากการดูวิดีโอของ YouTube และสามารถแปลงเป็นเงินได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ wallet ที่มีชื่อว่า Faucet Pay ในการรับเงินนะครับผมนะ ก็ใครที่ยังไม่มีบัญชี Faucet Pay แนะนำเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ควรมีเพราะว่าเราสามารถที่จะหาเงินได้หลากหลายช่องทางมากเข้ากระเป๋านี้ แล้วก็ค่อยเอาเหรียญในกระเป๋านี้ไปขายที่ Exchange Bitkub หรือ Binance แล้วก็แปลงเป็นเงินบาทได้เลยนะครับเลยเนาะซึ่งถ้าใครนับคิดว่าวิธีนี้นะเป็นวิธีใหม่ของตัวเองนะ ฟังให้จบในสองคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะแล้วก็ให้เรานะครับไปดาวน์โหลดนะในส่วนของเบราว์เซอร์ Brave หรือจะใช้ Google Chrome ก็ได้เหมือนกันเนาะเพื่อที่เราจะใช้เบราว์เซอร์เหล่านี้นะในการที่เราจะหาเงินนะครับในการไปท่องเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า View Faucet นะครับนี่คือเว็บไซต์ของ View Faucet นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์นี้ใต้คลิปนี้เนาะคุณกดเข้ามานะครับให้คุณมาที่ปุ่ม Register และก็ให้คุณกดสมัครสมาชิกด้วยการกรอกบัญชีของอีเมลหรือถ้าคุณจะล็อกอินด้วยบัญชีของ Gmail เลยก็ได้เหมือนกันถ้าคุณจะกรอกใหม่ก็ให้กรอกบัญชีของ Gmail ตรงนี้แล้วก็ใส่ username แล้วก็สร้าง password ของคุณนะครับรหัสผ่านทั้งสองช่องแล้วก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ติ๊กถูกด้วยแต่เดี๋ยวนะอันนี้ก็แก้ captcha เอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นกลับหัวนะก็คืออันนี้นะเป็นต้นไม้แล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กด register ไปได้เลยนะครับผมนะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วระบบจะทำการส่งอีเมลอ่ะไปที่ Gmail ของเราที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะที่เรากรอกไว้เมื่อกี้เราก็กดลิงก์ที่เขาส่งมาเพื่อยืนยันบัญชีนะครับเป็นบัญชีของแท้บัญชีไม่ใช่บัญชีปลอมนั่นแหละทุกคนนะ จากนั้นก็มาล็อกอินนะครับตรงช่องแรกใส่อีเมลของเราช่องที่สองนะใส่ใส่ password หรือรหัสผ่านของเราแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็แก้ captcha แบบเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะเดี๋ยวเรามาแก้ captcha ให้ดูเลยทุกคนนะอันนี้ก็คือเป็นอ่าเราเลือกเหมือนกันที่เป็นอ่าภาพที่มันกลับหัวนะคือภาพนี้นะครับแล้วก็กดล็อกอินไป นะครับผมแล้วก็มันก็จะพาเข้าสู่ระบบนะครับนี่เลยเนาะ ก็ตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นหน้าหลักหรือหน้า dashboard นะครับหน้า dashboard หรือหน้าหลักนะครับก็จะประกอบไปด้วย balance หรือคะแนนที่เรามีอยู่ Deposit หรือคะแนนที่เราเติมมาซึ่งเราไม่ได้ลงทุนนะเราไม่ต้องเติมทุกคนนะ Earning Bonus หรือรายได้จากการที่เราได้รับโบนัสมานะครับส่วนนี้คือสถิติการทำงานของเรานะครับเมื่อวานก็ทำงานเหมือนกันแต่ว่าได้น้อยอยู่เมื่อวานเนาะก็นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่ไปทำงานได้โดยคลิกที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับที่เป็นสีขาวกดเข้าไปเลยนะแล้วก็ให้เรามาที่คำว่า พี ที ซี นะครับนี่เลยเนาะเราจะไปดูวิดีโอจาก YouTube นะครับก็ลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่ามีงานทั้งหมด เก้าสิบหก งาน แล้วก็รางวัลมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ หกร้อยเก้าสิบ วินาทีนะครับมาที่ YouTube ได้เลยนะครับผม จากนั้นก็นะมันจะมีวิดีโอของ YouTube นะ ซึ่งวิดีโอนี้ดูแค่ ห้า วินาทีเองจะได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันนี้ก็เหมือนกันนะ ดูแค่ ห้า วินาทีจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันนี้ก็เหมือนกันนะ ดูแค่ ห้า วินาทีจะได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเหมือนกันนะ กดอันแรกเลยนะครับ วิธีการที่เราจะดูวิดีโอจาก YouTube นี่ทุกคนนะวิดีโอจาก YouTube นะ ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนมุมขวามือ play the video to start นะ กดเข้าไปนะ กดปั๊บไปเลย แล้วก็ นี่นะครับ แค่ ห้า วิเองทุกคนนะ เรียบร้อยทุกคนนะ กด verify ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ อ่า นี่คือหัวกลับด้านเนาะ เรียบร้อยทุกคนนะ ได้มาแล้วนะครับ ผมอยู่ด้วยกัน ห้า อ่า พี ที อาร์ ห้า คะแนนด้วยกัน แล้วก็รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มากดดูวิดีโอกันต่อได้นะครับ อ่างานที่สองทุกคนนะ ไปที่การที่สองเลยกดเข้าไป แล้วก็รอแบบเมื่อกี้เลยทุกคนนะ ห้า วินาทีนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เป็นวิธีการที่มันง่ายมากเลยตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากหาเงินจากการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube นะ เดี๋ยวเราจะสอนหาเงินจากการที่เราดูเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ อ่า ที่เราดูแล้วนะครับ อ่า เหลือแค่อันเดียวนะครับ นี่เลยทุกคนนะ แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็รอประมาณ ห้า วินาทีแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณ นี้เลยทุกคนนะ ก็เป็นเวลาที่ไม่ค่อยนานเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่านับถึงแม้เราอ่าทำงานน้อยนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะได้เงินเยอะนะ มันก็ได้เงินน้อยแหละทุกคนนะ อ่า ฉะนั้นเราก็ไปหาวิธีอื่นต่อก็คือ Windows ก็คือการไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ อันนี้คือการรับชมเว็บไซต์ สามสิบ วินาที แค่ สามสิบ วินาทีจะได้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็จากนั้นก็อยู่ในหน้านี้ทุกคนนะ หรือมาดูที่หน้านี้เลยก็ได้นะ เป็นหน้าตรงนี้มันจะมีตัวจับเวลาที่ทุกคนนะ รอให้ตัวจับเวลามันนับถอยหลังจนครบ สามสิบ วินาที เราก็แก้ captcha แล้วก็รับคะแนนไปเลยนะครับ นี่คืองานที่มัน easy มากๆเลยที่มันง่ายมากๆเลยเนาะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะ ผมยินดีตอบมากเลยในส่วนของงานแบบนี้ทุกคนนะมันทำง่าย แล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้จริง แต่ว่าคุณต้องมีกระเป๋า Faucet Pay เอาไว้ในการรับเหรียญด้วยนะครับผมนะ กดแก้ captcha ไปนี่ทุกคน แล้วก็นะ อ่าเราก็ทำการแก้ captcha อันนี้ทุกคนนะเป็นภาพกลับหัวนะ เรียบร้อยทุกคนได้มา เก้าสิบเอ็ด เหรียญด้วยกันเนาะงานต่อมาดูแค่ สิบห้า วินาทีนะครับอ่านี่แค่ สิบห้า วินะ นี่ทุกคนนะตัวจับเวลานะยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะ สอบถามได้เลยทุกคนนะ ยินดีตอบมากเลยตรงนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้นับคริปโตกำลังบูมอยู่ทุกคนนะอ่าก็เลยอยากให้ทุกคนคว้าโอกาสนี้นะครับ อ่าเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที พวกนี้ผมยังไม่ไปหาเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ไปศึกษามากพอทุกคนอ่า verify ไปนี่ทุกคนนะได้มาอีกทุกคนนะถ้าคุณจะทำอีกก็ได้อีกทุกคนเพราะมีทั้งหมด มีทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด งานเลยด้วยกันเนาะแต่ว่าถ้าคุณทำหมดแล้วนะมีงานอื่นอีกทุกคนนะที่รองรับอย่างเช่นงาน Short Link ก็คือเป็นงานแก้ captcha ทุกคน นี่นะไปแก้ captcha ทุกคนนะเป็นงานแก้ captcha เนาะจะได้ สามร้อยห้าสิบอ่าโทเค็นเลยนะกดเข้าไปนะแล้วก็จากนั้นก็รอนะงานนี้คือมันต้องใช้เวลาหน่อยนะบอกก่อนนะแล้วก็ถ้าทำในมือถือมันจะใช้เวลาหน่อยในการที่มันจะโหลดหน้าเว็บไซต์ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์มันจะเร็วกว่านะครับผมอ่าอันนี้ก็ รอสักครู่หนึ่งนะบางงานมันก็บล็อกก็คือว่ามันติด ad block ว่าผมมาผมไปติด ad block นั่นก็คือไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ก็มีเหมือนกันนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็น่าจะใช้งานไม่ได้แหละเนาะผมก็เลยปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราปิดไปนะครับ แล้วก็ไปที่งานอื่นดีกว่าเนาะ งานอื่นนอกจาก Short Link ก็มีงาน Offer Wall งาน Offer Wall ก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการสมัครเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับการ ทำแบบสอบถามนะครับ นี่คือจากค่ายของ ซี พี เอ็กซ์ Research จากค่ายของ Time War จากค่ายของ Theorem Rich จากค่ายของ BitLab นะ ก็พวกนี้ก็ไปทำได้เลยนะครับ มันสามารถที่ทำรายได้ให้กับคุณได้มากมายนะครับ ต่อมาก็คือเป็นงานเกี่ยวกับ Faucet นะ อันนี้คือเป็นการมากดรับเหรียญแค่ สี่นาทีต่อครั้งนะครับ สามารถมากดได้ต่อ แต่ว่าของผมนั้นผมปิด disable นะ เกี่ยวกับ adblock นะ ก็เลยไม่สามารถทำได้เนาะ ก็อันนี้งานง่ายมากทุกคนนะมาแก้ captcha ตรงนี้คือว่า เจ็ด สี่ แปด ก็คือหาอะไรนี่หกเปิดหนึ่งก็เป็น เจ็ด ก็ติ๊กอันนี้ก่อน แล้วก็ สี่ ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แก้ captcha ไปทุกคนนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าโบนัสทุกคนนะ มี challenge ด้วย challenge คือภารกิจนะครับนี่เนาะ มาทำภารกิจได้ทุกคนนะ ภารกิจมีเยอะนะครับอ่าภารกิจของการแนะนำก็มีเหมือนกันนะภารกิจของการทำแบบสอบถามก็มีเหมือนกันเนาะแบบสอบถามคือ offer ทุกคนนะ แล้วก็โบนัส daily bonus นะครับผมนะก็นี่ทุกคนมากดรับได้เลยนี่นะครับนี่เนาะก็เป็นภาพกลับหัว รับโบนัสไปได้ เจ็ด เอ็กซ์ พี สี่สิบ โทเค็นด้วยกันนะครับ แล้วก็อ่า leaderboard ก็คือการแข่งขันเนาะก็คือถ้าใครสามารถแข่งขันได้ก็คือเหลือเวลาอีก สิบสี่ ชั่วโมงนะ อันนี้แข่งขันเกี่ยวกับการทำ offer แล้วก็แข่งขันเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็แข่งขันเกี่ยวกับการทำ short link แล้วก็แข่งขันเกี่ยวกับ Faucet Pay นะครับ Faucet อย่างเดียวแล้วก็ พี ที ซี เนาะ มาแข่งขันได้ตรงนี้ทุกคนนะ คนไทยครั้งก่อนติดนี่ติดติดอยู่นะตอนนี้ ไม่ได้ติดอันดับแล้วทุกคนนะมีคนไทยติดอยู่ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ อ่าโอเค ต่อมาก็อ่า referral หรือการแนะนำแอปพลิเคชัน หรือการแนะนำเว็บไซต์นี้ ถ้าใครอยากแนะนำก็ copy ลิงก์นี้นะไปได้เลยนะครับอ่า copy ลิงก์นี้เนาะสีฟ้า สีเขียวนั้นเป็นลิงก์เกี่ยวกับแบนเนอร์เอาไว้แปะในเว็บไซต์ของเราเองนะครับนี่เนาะ อันนี้เขาจะบอกนะว่ามาจากไหน Exoc ของเราผมก็มาจาก YouTube นะครับนี่นะสีเขียวเนาะ อันนี้มาจาก at btc top นะ มาจาก Direct มาจาก GitHub มาจาก File Faucet นะ มาจาก account google นะเขาก็จะบอกนะ ว่าเนี่ยคนที่เราแนะนำนั้นมาจากไหนบ้างทุกคนนะ แล้วก็การถอนเงินนะ withdraw ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะถอนนะครับถอนเงินด้วยเนาะ ก็ผมจะถอนเป็นเหรียญ บี ที ซี แหละนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ Dogecoin ก็จะได้ประมาณสาม Dogecoin นะครับผมนะก็จะถอนเป็นเหรียญถ้า ยู เอส ดี ที ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ประมาณ สิบห้า บาททุกคนนะ อ่า บี ที ซี ของเราก็อยู่ตรงไหนอะ บี ที ซี นี่ทุกคนนะ ก็จะเลือกเป็น บี ที ซี แล้วก็ให้เราใส่อีเมลของ บี อีเมลของ Faucet Pay นะครับ อีเมลของกระเป๋า Faucet Pay กระเป๋านี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่ายอดวันนี้นะครับ ยังไม่มียอดเข้ามานะครับ ก็คือผมยังไม่ได้อ่าต้องล็อกอินใหม่ทุกคนนะ ขออนุญาตล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนนะก็อยู่ในส่วนกระเป๋า Faucet Pay นะครับผมนะ ก็นี่ทุกคนนะมี เจ็ดเก้าหนึ่งสาม นะครับ อ่ามีเหรียญ บี ที ซี เจ็ดเก้าหนึ่งสาม บี ที เจ็ดเก้าหนึ่งสาม Satoshi บี ที ซี นะครับ แล้วก็ยอดล่าสุดนั้นมาจากเว็บไซต์ Auto Faucet นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ View Faucet นะครับ กดตรงนี้เลย แล้วก็ เราจะได้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบสาม Satoshi นะครับ กด I am not robot นะครับ แล้วก็แกะ แก้ captcha นะครับ เป็นในส่วนของอันนี้เลย แล้วก็ withdraw ไปนะครับผม ได้ไหม รอสักครู่นึง อ่า error ทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่า error ตรงไหนนะ เอาใหม่นะครับผมนะ บี ที ซี ตรงนี้แล้วก็แก้ captcha ไปนะครับ นี่นะ แล้วก็จากนั้นก็ link monkey withdraw ไปนะครับ อ่า ได้แล้วทุกคนนะ ห้าแปดสาม ซาโตชินะครับ ไปที่ อ่ากระเป๋าของเราเลยนะครับ แล้วก็ ทำการกดใหม่นะครับ กดใหม่เลย refresh ใหม่เลยนะครับผม user dashboard นะครับ นี่ทุกคนนะ เมื่อกี้มี อ่าเจ็ดกว่านะ ตอนนี้กลายเป็น แปดเจ็ดหกหก แล้วทุกคนนะ เหรียญเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นเป็น View Faucet ได้ทำการโอนเหรียญ Bitcoin ให้ให้กับคุณจำนวนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 แปดห้าสาม บี ที ซี ด้วยกันวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้รับเงินจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ วิธีการหาเงินจาก YouTube วิธีการนี้สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปสมัครได้เลยนะกระเป๋า Faucet Pay ผมก็จะแปะกระเป๋านี้แล้วก็กระเป๋า Bitkub กระเป๋า Binance ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันเผื่อว่าใครอยากจะไปเปิดกระเป๋า ในการหาเงินในครั้งนี้ด้วยนะครับวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ